สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผมราคาเริ่มต้นที่250 บาทขึ้นไปครับผมวันนี้ มาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับ อันนี้เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผม อันนี้รุ่น อะไรนะ รุ่นพิมพ์นิยมใช่ไหมครับอันนี้ นี่ครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ ครับผม อันนี้เป็นหมายเลข1ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่2ครับผม นี่ครับ ให้รูปรอหลวงพ่อเผือกครับผมหลวงปู่เผือกครับผมวัดกิ่งแก้วครับผม นี่ครับ นะครับผมอันนี้เป็นรายการที่2ครับ ครับผม อุดกิ่งข้างใต้ครับผม นี่เป็นรายการที่2นะครับนี่ กิ่งดังนะครับผม อันนี้เป็นรายการที่2ครับผมราคา250 บาทครับ ครับผมอันนี้เป็นรายการที่3เป็นปลาของขวัญปากน้ำครับผมนี่ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่3ครับผม นี่ครับ รายการที่3ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่4ครับผม นี่เป็นเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคครับผม จังหวัดนครสวรรค์ครับ ครับผม นี่ครับผมหลวงปู่ศรีครับ วัดเขาถ้ำบุญนาคครับผม ออกปี2517ครับผม นี่ครับเหรียญอายุยืนครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลข4ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่5ครับผม อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับ นี่ครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นรายการที่5ครับผม นี่ครับอันนี้รายการที่5ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่6ครับผม นี่ครับผม นี่ครับอันนี้รายการที่6นะครับผม ข้างหลังเป็นปั๊มตายางครับผม นี่ครับอันนี้รายการที่6ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปก็จะเป็นหมายเลข7ครับผมนี่ครับ นี่เป็นพระสมเด็จ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมายเลข7นะครับ ถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนก็ทักไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับผมเนื้อหาจะประมาณนี้ครับ นี่ครับผมนี่ด้านหลังครับผม นี่ครับผมอันนี้หมายเลข7ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข8ครับผม นี่ครับ ลงหลักปิดทองเก่าๆครับผม นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมายเลข8นะครับ นี่ครับผมนี่ด้านหลังครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลข8ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข9ครับผม นี่ครับ นะฮะแตกลายงาสวยๆเลยนะครับผม เนี่ยเป็นหมายเลข9ครับผมเนี่ยครับ แตกลายงาสวยๆเลยครับผมมีการ หดตัวของเนื้อองค์พระด้วยครับเนี่ย มีการหดตัวของซุ้มด้วยนะครับนี่ จะเป็นหมายเลข9นะครับผม นี่ ในซอกแขนก็ลึกเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ นะครับผมอันนี้เป็นหมายเลข9นะครับ ครับผมด้านหลังครับ นี่ครับผมอันนี้หมายเลข9ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข10ครับผม นี่ครับ นี่ครับผม นี่จะเป็นหมายเลข10ครับ นี่ด้านหลังครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลข10ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข11ครับผม นี่ครับผม เรียกมีรอยนะปูไต่หนอนด้นอะไรเนี่ยครับข้างหลังเนี่ยครับผม นี่เป็นหมายเลข11นะครับ นี่ครับผมอันนี้หมายเลข11ครับผม นี่เป็นด้านหลังครับ นี่ครับผม หมายเลข11ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข12ครับผม นี่ครับเป็นพระผง รูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โตครับผมนี่หลังเป็นรัชกาลที่5ปิด ลงรักปิดทองไว้ครับผม นี่ครับ ครับผม ด้านหลังครับ ครับอันนี้หมายเลข12ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข13ครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกครับผม วัดกิ่งแก้วครับผมนี่ ครับผม นี่ครับผม อันนี้เป็นหมายเลข13ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็น ขุนแผนหมายเลข14ครับผมเนื้อดินครับผม นี่ครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นหมายเลข14ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข15ครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยครับผมนี่ครับ เป็นหมายเลข15นะครับผม นี่จะเป็นหมายเลข15นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยครับผมนี่ครับ โทรมาจับมาจองกันได้ครับผมชอบใจองค์ไหนครับผมโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นหมายเลข15ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข16ครับผม นี่ครับ ครับผมอันนี้เป็นหมายเลข16ครับผม ด้านหลังครับ นี่ครับอันนี้หมายเลข16ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข17ครับผมนี่ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมก่อนได้นะครับผม จะเป็นฐานแซมนะครับนี่ เป็นหมายเลข17ครับผม นี่ครับ ด้านหลังครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลข17ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข18ครับผม นี่ครับ ครับผมอันนี้หมายเลข18ครับ นี่ครับผม หมายเลข18ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข19ครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนครับผม อันนี้เป็นประคำ19เม็ดนะครับเนี่ยอันนี้ เป็นรุ่นหมุนเงินหมุนทองครับผม นี่ครับ นะครับผมประคำ19เม็ดครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวให้พี่ๆนับกันได้เลยนะครับเนี่ย นี่ครับผมหมุนเงินหมุนทองครับผม วัดบ้านจานครับผม จังหวัดศรีสะเกษครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นหมายเลข19ครับผมราคา400บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข20หมายเลขสุดท้ายครับผมอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค พิมพ์เขากว้างครับผมนี่ครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นหมายเลขที่20นะครับ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับผม ครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่20ครับผม หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผม ครับผมอันนี้หมายเลขที่20ครับผมราคา400บาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ